วันนี้ไม่ได้ถ่ายมอเตอร์ไซค์นะ แต่ว่าพอดีมอเตอร์ไซค์มันจอดอยู่ใต้ ต้นพวงคราม สวยมากเลยค่ะ วันนี้มาแอวบ้านเพื่อน มาดูดอกไม้สวยๆ มาขอข้าวทาน ย่าหลานเบิกบานใจที่บ้านไม่มีข้าวกินค่ะ สวยไหมคะ อันนี้คือเขาเรียกว่าพวงคราม ช่วงนี้บานเยอะเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตามมาเลย ทางนี้ก็เยอะเหมือนกัน โอ้โห ตรงนี้ พระเจ้าช่วยกล้วยทอด ย่าหลานเบิกบานใจอยากได้ไปปลูกที่บ้านสักต้นจังเลยค่ะ เช้าๆเนี่ยออกมาชมนกชมไม้ชมดอกไม้ ก็มีความสุขแล้ว ดูพวงนี้นะคะ สวยมากมากค่ะ โอ้ อยากได้ไปปลูกที่บ้านจัง ขอเขาเขาจะให้ไหมเนี่ย สวยจริงๆเลย ลมก็ดีดี มีความสุขจัง